อึ๊บ ทุกคนจะตกใจกับสิ่งที่ผมสั่งมาแน่ๆว่าแบบเฮ้ยคิดมันกินอันนี้แล้วเหรอวะอุ้ย หน้าอันนี้ ผมสั่ง ร้านฟูจิมา ให้ทายว่าผมสั่งอะไร อึ่งไข่เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ อืม อืม ถูกไหมนะ หรือผมจิ้มผิดวะ ทำไมเมื่อวานสั่งหน้าตาไม่ได้เป็นแบบนี้ ผมสั่งนี่มาครับนี่สลัดเฮ้ย เฮ้ย ไปกินมาแล้วมันอร่อยดีครับยำสลัดของฟูจิ คือใครที่แบบกินผักไม่เป็นแล้วกำลังจะเริ่มกินผักผมว่าเริ่มต้นจากของฟูจิก่อนได้เลยครับ น้ำยำมันอร่อย จะลืมเลย ว่าแบบเฮ้ยนี่มันเป็นสลัดผักเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อ กินโชว์เลยดีกว่า แล้วน้ำน้ำสลัดมันหายไปไหนอ่ะ ให้มาแค่เนี้ย ใช่เหรอวะ อันนี้มันน้ำแข็ง ไม่เป็นไร เรามี อันนี้ เราใส่จานดีกว่า พูโตอยากครับไม่ใช่ของพูโตนะครับ เอ๊ะทำไมไม่เหมือนเมื่อวานที่เราสั่งเท่าไหร่เลยนะ พูโตอยากครับอยากครับ อืม มีวุ้นเส้นด้วย ได้เห็นเป็นบุญตา <laughs> ช่วงนี้ผมกินทุกวันนะจะบอกให้ แต่ผักที่ผมโปรดปรานมากที่สุดคืออันนี้จ้า นี่ ผมโปรดปรานอันนี้มาก ไม่น่าเชื่อว่ามันอร่อยอะไรได้ขนาดนี้ ใส่มันลงไป ชาม กินหมดไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน แต่เขาใส่ตะไคร้หัวหอมมาด้วยอ่ะ ย่า คลุกให้เข้ากัน ฮ่า ไม่อร่อยให้มันรู้ไป หน้าตาดูดีมากนะฮะ อืม อร่อยจริง ภาพประวัติศาสตร์เกินไป เกินไป กินหมดมีรางวัลให้ไหม กินหมดมีรางวัลให้ไหม ผมจอยกับสิ่งนี้นะ อืม ผมขอลาออกจากทีมไม่กินผักนะครับ คุณโดนผมรีบกรุ๊ปเรียบร้อย <laughs> ผมว่ามันแบบ คือมันไม่ได้รู้สึก ถึงมายองเนสมากขนาดนั้น ถึงแม้เมื่อกี้ที่ใส่ไปเยอะมาก เพราะว่ามันมีน้ำยำแซ่บๆเมื่อกี้ด้วย ผมว่าใครที่แบบไม่กินผักอะเริ่มจากแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ คือหายำสลัดมากินก่อนอะ อืม ก็จะรู้สึกว่าเออ มันไม่มีความขม ไม่มีความเขียว ไม่รู้สึกถึงกลิ่นที่คิดไม่ชอบตอนแรกๆที่ไม่กินผักอะ เออเออ อร่อยไปเลย ขอบคุณของขวัญด้วยครับ ผมว่าลองดูนะใครไม่กินผัก ไปด้วยกันครับผมก็เพิ่งเริ่มตอนนี้กินได้แค่ไอ้เจ้าเนี่ย ผักอันนี้จอยมากใบเขียวๆเนี่ยครับไม่รู้เรียกว่าอะไร กับไอ้ม่วงม่วงม่วงๆแบบเนี้ย เนี่ย กินได้ แต่ยังแบบแตงกวามะเขือเทศผักชีอย่างเงี้ยผมยัง ยังบายบาย เสียงไอ้เจ้าไข่ดาวครับตอนนี้ปล่อยแมวออกมาข้างนอก กรีนโอ๊ก ผักม่วงๆ ผักชีไม่ไหว มะเขือเทศยังไม่ไหวแตงกวายังไม่ไหว ม่วงๆเรียกกะหล่ำม่วง อืมกะหล่ำม่วง เออกะหล่ำปีผักกาด อะไรพวกเนี้ย โหแตงกวาคิดยังไม่ไหวแฮะ แตงกวาโหดไป ผักม่วงม่วงกะหล่ำม่วงครับผม ครับ อร่อยจริงๆนะทุกคน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะ แต่สีเหลืองดูไม่ไม่น่ากินเท่าไหร่อ๋อ ช่วยแคปภาพนี้นะครับส่งไปให้พี่เวฟดูด้วยนะครับให้พี่เวฟภูมิใจในตัวผมนิดนึงว่าแบบ โอเคครับตอนนี้ลูกชายของพี่เวฟโตแล้วนะ <laughs> ส่งไปอวดพี่เวฟหน่อยนะครับ <coughs> อืมอร่อยผ่าน เนี่ยชอบผักแบบนี้ครับแบบ มันคือเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ยมันเขียวดีดูน่ากิน แล้วพอกินเข้าไปไม่รู้สึกว่ามันแบบขมหรืออะไรเลยครับ อืม ตอนนี้ที่กินผักกินได้แต่ผักอันเนี้ยครับ ถ้าเป็นผักสดนะแต่กินผักบุ้งผักกาดกะหล่ำปีอย่างเงี้ยกินได้กรีนโอ๊กใช่ไหมครับโอเคครับจะจำไว้กรีนโอ๊กครับ มีคนบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเราอะ จินตนาการไปเอง คิดอคติไปเองว่าผักมันจะต้องมีกลิ่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเราไม่ชอบกิน อันนี้พอกินปุ๊บไม่รู้สึกเลยอะ อืม ตามมาครับใครที่ยังไม่กินผัก ลองเป็นยำสลัดก่อนก็ได้ กินแบบคิดเนี่ยอย่างง่ายเลยคิดว่าอันนี้น่าจะอนุบาลสุดแล้ว สำหรับการเริ่มกินผัก จะหมดแล้ว อืม หิวตามไหมครับสั่งข้าวมากินกันด้วยนะ และอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับทุกคน อันเนี้ยที่ไม่รู้จัก อืมอันเนี้ย อันเนี้ย ที่มันจะดูเหมือนเป็นแบบ หน้าตาคล้ายๆปลาหมึกอะแต่มันเป็นผักอะ มันจะแบบอยากสกอยากสกหน่อยอะ <laughs> เรียกว่าอะไรอะ เห็ดไหมคะ มันคือเห็ดเหรอครับ เขาไม่น่าใส่เห็ดเข้ามาในเมนูที่คิดสั่งนะ สาหร่ายอ๋อสาหร่าย สาหร่าย สาหร่าย กระหล่ำม่วงไม่ใช่ไม่เหมือน กระหล่ำม่วงมีตรงนี้ สาหร่ายเหรอ ชนครับทุกคน มันคือเห็ดพิษครับอ้าว เห็ดพิษเหรอเออเออ พิษเอ๊ะใช่เหรอครับเห็ดพิษกินได้เหรอ วันนี้ไม่มีงานครับเดี๋ยววันนี้ไปฟิตเนสตอนบ่ายสาม แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้บินคืนนี้บินไปเวียดนามแล้วไง พี่ยูมาเหรอ พี่ยูกินข้าวยัง และและแล้วทุกคนครับ สลัดหมดจาน เหลือแต่ต้นหอม เกลี้ยง อร่อยชะมัด ยังจริงๆยังไม่ได้กล้ามใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ รู้สึกว่าแฟตยังเยอะอยู่ด้วยซ้ำต้องลดแฟตอีก ก็เลยต้องมากินพวกเนี้ยครับ อร่อยจริงอ่ะ แล้วมันมื้อแรกด้วยจริงที่ตื่นนะสิบโมงแล้วไงพอตื่นสิบโมงอ่ะแล้วไม่ได้กิน อะไรเลยจนถึงเที่ยงตอนนี้ก็คือใช้คำว่าอยากกินใช้คำว่าสวาปามได้เลยนะครับ อืม รีวิวข้าวไข่เวียดนาม ผมยังไม่โอ้ยขอบคุณจดหมายกว่าร้อยฉบับและดอกไม้และหัวใจและมากมายนะครับขอบคุณครับ ไข่ข้าวผม ผมไม่กล้าพออ่ะคือถ้าพี่สิงห์ไม่เอาด้วยผมก็อาจจะฝ่ออยู่เหมือนกันนะ ก็ให้น้องเลิฟให้น้องมิ้วเขาจัดการกันไปก็ได้นะครับ แหมเธอเราอย่าไปยอมน้องๆสิเธอกินกับฉันไหมเธอคนนั้นเลยเธอมากินกับฉันไหม ไข่ข้าวอึ่งไข่ได้หมดเอาไหมกินด้วยกันไหม เรามาเป็นหน่วยกล้าตายด้วยกันดีกว่า อ๋อเออใช่เพราะว่าที่เวียดนามเขาทานสุนัขใช่ป่ะครับ ผมอยากลองสักครั้งหนึ่งนะ แต่ว่า อืม ไม่รู้ว่าพอเห็นปุ๊บเราจะ เกิดอาการแบบ สงสารน้องหรือเปล่าแต่ว่า อืม ผมว่าไปน่าจะได้เห็นเพราะว่าครั้งที่แล้วผมจำได้ว่าไปผมก็เห็น มีแต่คนบอกว่าอย่าเลยอย่าเลย <laughs> สงสารน้องใช่ไหมลูกสงสารน้องนะครับ หมด ต่อไป เออ <coughs> ตอนนี้อิ่มแล้วนะ แต่ว่าต้องกินครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเล่นฟิตเนส เดี๋ยวเล่นหนักไม่ไหว เออ อิ่มมาก อยากเลยออกเสียงสุดๆ พี่อาทิตย์กินอะไรคะ เมื่อกี้กินสลัด ปลาซาบะดอง แล้วก็ กะเพรา ข้าวกะเพราไก่ครับ กำลังจะต้องต่อขนมปังโฮลวีต ไข่ปลาทูน่า แล้วก็ผัก โดยที่มี ปลาทูน่าน้ำเกลือเพิ่มเข้าไปอีก มันคืออาหารสร้างซิกแพคนะทุกคน อันเนี้ย <coughs> โอ้ยแน่นมากเลยอะ รู้สึกแบบไม่อยากกินละ Welcome to Vietnam อ๋อ thank you ต้องกินอันนี้อีก แล้วก็ปิดท้ายด้วย กล้วยหอมทองจากเซเว่น อันนี้คือรวบสองมื้อเลยครับ มื้อเช้ากับมื้อกลางวัน รวบแล้วก็ ย่อยสองชั่วโมง แล้วก็ไปเล่นฟิตเนส นี่ นี่คือการวางแผน แต่ทำแบบนี้แล้ว fat ยังขึ้นเครียดมาก เป็นเพราะอะไร สงสัยเป็นต้องเป็นเพราะผลไม้แน่ๆ กินผลไม้เยอะไป ย่อยสองชั่วโมงไงครับ ไม่น่าจุกหรอก ไปลองพิซซ่าเวียดนาม กินเวย์โปรตีนครับ เวย์โปรตีนจะต้อง คือมันจะมีอ่า มันจะมีน้ำอันนึง มันเป็นเวย์โปรตีนเหมือนกัน แต่มันเป็น watermelon ทุกคนลองไปหาดูนะ เผื่อใครไม่ชอบกินนม มันจะเป็นน้ำแบบ เหมือนน้ำผลไม้ เหมือนกินน้ำแตงโมอ่ะ แต่ว่าเป็นเวย์ อร่อยมาก ไม่รู้สึกถึงนมเลย คือเหมือนเราไปสั่งน้ำผลไม้ร้านข้างทางเลยครับ คือกินมาแล้วแบบอร่อยมาก ได้โปรตีน ยี่สิบ กรัม พอ ยี่สิบ กรัมเสร็จปุ๊บ เรากินเวย์โปรตีนเข้าไปอีก ช้อนใหญ่ๆ ก็จะได้อีก ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด แถวๆนี้ครับ ตีไป สามสิบ เลย นั่นหมายความว่าเราจะได้เวย์โปรตีนทั้งหมด ห้าสิบ กรัมแหละ ห้าสิบ กรัมอันนี้เครื่องดื่มอย่างเดียว พอเรากินกับข้าวไปอีก สอง มื้อ รวมๆก็น่าจะได้อีก มื้อละน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ใช่ไหม เท่ากับวันหนึ่งเราได้ร้อยแหละ อ่า นี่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 คิดเอาให้ดูคิด